สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว gadget เก๋ๆกันนะคะ ให้ทายดูว่านี่คืออะไร นะคะ มาดูกันดีกว่าว่านี่คืออะไร นี่คือ แทนแทน นี่คือแก้วน้ำพับได้นะคะ มีทั้งไซส์เล็ก แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ gadget เก๋ๆนะคะ พกพาสะดวกนะคะ เรามาดูกันว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า เติมน้ำลงไปนะคะ สามารถนำไปนะคะ ใช้ดื่มน้ำได้จริงนะคะ น้ำร้อน น้ำเย็น เพราะว่านี่เป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ ก็สามารถพกพาแก้วน้ำพับได้สะดวกๆอย่างนี้ไปใช้ได้ ใครที่สนใจก็สามารถติดตามได้เลยที่ www.facebook.com/hellogift.fanpage นะคะ กับแก้วน้ำพับได้ค่ะ